สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำเมนูยำไหลบัวกันค่ะ ไหลบัวก็คือส่วนที่เป็นงอกออกมาจากรากของบัวนะคะไม่ใช่อย่างเดียวกับสายบัวนะ อันนี้ก็คือเขาโตไปเขาก็จะเป็นต้น ส่วนต้นของบัวค่ะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ เป็นฤทธิ์เย็นทำให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น แก้อ่อนเพลียด้วยได้ด้วยนะคะ เรามาทำยำกันเลยค่ะ เรามาลวกปลาหมึกกับกุ้งกันแล้วนะคะ อันนี้จะใส่ ยำไหลบัวแบบมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็ตีนไก่ค่ะ ใครชอบใส่อะไรแบบไหนก็จัดเลยนะคะ จบแล้ว เราก็ไปยำกันค่ะ ใส่กุ้งปลาหมึกค่ะ ก็มีตีนไก่ด้วยนะคะทุกคน อันนี้พริกกับ กระเทียมดองค่ะ กระเทียมดองนี่คือความชอบส่วนตัวเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงนัวค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ นี่ก็ใส่ผักต่างๆลงไปนะคะ มีต้นหอมผักชีใบเลื่อย หอมแดง มี มะเขือยาว ถั่วฝักยาวค่ะ ไม่ใช่มะเขือยาว อันนี้ก็เขือเทศค่ะ ใส่ไปเลย ก็มะนาวค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ยำไหลบัวของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงคะ น่ารับประทานไหม ใครชอบความแซ่บก็จัดตามเลยค่ะ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ความบ้านนาเมนูเด็ดด้วยนะคะ พบกันเมนูต่อไปค่ะ